ในส่วนของการดูแลพี่น้องประชาชนค่ะ เป็นการมอบความช่วยเหลือโดยเฉพาะสิ่งของเครื่องใช้ที่มีความสำคัญ ทางหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 44 มอบความห่วงใยใส่ใจกำลังพลวีรบุรุษทหารกล้า ที่ทุพพลภาพจากการปฏิบัติหน้าที่ โดยมีการมอบสิ่งของช่วยเหลือไปมอบให้แก่ทหารที่ทุพพลภาพค่ะ ทางพันเอกภาคภูมิจันทรักษ์ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 44 พร้อมด้วยประธานสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากรมทหารพรานที่ 44 เดินทางไปพบปะให้กำลังใจครอบครัว และอดีตวีระบุรุษอดีตทหารกล้า คือร้อยตรีดรเมงกอและ ซึ่งทุพพลภาพทางร่างกายบริเวณขาไม่สามารถใช้งานได้ตามปกติ จากสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานี และอาสาสมัครทหารพรานมะซานูซีงอและ ซึ่งทุพพลภาพทางร่างกายบริเวณศีรษะ จากสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานี พร้อมกันนี้ค่ะยังได้มีการมอบอินทผลัมและสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค ไปมอบให้ในการใช้ในการประกอบศาสนกิจ และมื้ออาหารในการละศีลอดในแต่ละวัน ช่วงเดือนรอมฎอนรวมถึงยังมีการมอบเงินช่วยเหลือจำนวนหนึ่ง เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการดำเนินชีวิตต่อไปด้วยค่ะ
ปิดท้ายไปดูหน้าที่ของชายไทย